ค่ะค่ะ
ตรวจเช็คให้เรียบร้อย before and after นะกานะครับ
ค่ะค่ะค่ะ เขา
เอาละถามว่าเป็นจังได้ครับผม
ตอนนี้ดีอ่ะเก้าสิบห้าละ เก้าสิบห้าละ
เฮ้ย
ยังไม่ครบร้อย
ขออนุญาตครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อกำลังจะเบียดเบียด เลขแปดค่ะ
ถามว่าเคยโกหกลูกหลานมากี่ครั้งครับนั่นนะ
ไม่เคยอะฮะเป็นเรื่องจริงฮะ
เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ไงปวดมันทั้งหมด มันหายไปตั้งเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
เอา เพราะ เพราะ อากาศก็ไม่ค่อยดี นะ แล้วก็ แก่แล้วมันก็ตามสังขารแต่ก็ต้องมาพึ่งลุงหงอกอะค่ะเห็นคนใครก็ลือก็ว่าแจ๋วแจ๋วเลย
อย่าลืมนะที่คุยกันอยู่ตรงนี้มันเป็นสาธารณะนะครับเพราะว่ามันเป็นการไลฟ์ไลฟ์สดด้วยนะ
รู้ค่ะรู้ค่ะ รู้ค่ะรู้ค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงครับเพราะว่าสิ่งนี้มันต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะ
ค่ะ
มันจะกลายเป็นเชื่อลุงหงอกลุงหงอกก็พาครูตกคลองอีกยุ่งนะไม่เอานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคงคงไม่ได้ยอหรอกค่ะ พูดความจริงค่ะ
ความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตาย
ก็ก็ ก็ขออาจารย์อีกนิดหนึ่งได้ไหมอะ เรื่องเรื่องหูอ่ะขออีกหน่อยได้ไหม
เชิญ อ๋อ
ไหนๆจะเจอแล้วทั้งที
ไหนไหนขอแล้วขอให้หมดอย่างนั้นเหรอ
หู หูข้างขวา
โอเคลุงจะรู้ดีว่าคนที่สูงวัยมีปัญหาเรื่องหูทุกรายโดยเพราะยิ่งเป็นเพศแม่
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะขออีกนิดขออีกนิด
ฟังใหม่ ฟังใหม่
ค่ะ
ฟังเลยขึ้นยอดตาลคิดด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฟังฟังภาษาลุงขึ้นยอดตาลคิดหน่อยนะครับฟัง เรื่องหูมีปัญหาทุกคนสำหรับเพศแม่ที่สูงวัยย้ำเรื่องหูมีปัญหาทุกคนสำหรับเพศแม่ผู้สูงวัย
ค่ะ ค่ะ
เอาไปยืนคิดขึ้นยอดตาลสามยอดคิดนะครับฟังฟังฟัง
ค่ะ
กดขมับด้วยครับผมกดขย้ำขยี้ขมับข้างๆหูกดเข้าไปเถอะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันจะโปร่งอย่าฆ่าอย่างเดียวไม่เอานะ อย่าลอยตามลุงนะ
ทำอยู่
เรื่องในเรื่องความรู้สึกนะคะ
อ่า ค่ะค่ะค่ะ
เอาละไม่รู้จะถามใครนะครับ ต้องถามเจ้าตัวถามว่าเป็นอย่างไรครับผม
ตอนตอนนี้พูดจริงๆตอนนี้ลมมันวิ่งไปวิ่งมาในหู
อืม
ลมลมลมมันวิ่งแรงมากเลย
อ่าฟังให้ดีครับ
ค่ะค่ะ
แหมถ้าได้ใช้ small talk ฟังนะแค่มันออกหูซ้ายไปหูขวานะ
ค่ะ
กันไม่ให้มันออกซ้ายออกขวาให้มันเข้าไปอยู่ในศูนย์กลางสมองมันจะไปล้าง
ค่ะ
มันจะไปล้างหลุมดำในสมองในสมองผมจะเรียกว่าหลุมดำนะครับ มันจะไปล้างมันจะ
อืม
clean clear ให้เลยมันจะเบาหัว
ค่ะค่ะค่ะ
เบาตัวหายใจโล่งอย่ามัวแต่ฆ่าฆ่าไม่ยอมนะ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ฆ่าฆ่านี่ฟังเนี่ยมันจะลอยไปตามผมเลยนะอย่าลอยนะฮะ อ่า อย่าฆ่าบ่อยถ้าฆ่าบ่อยมันจะลอย มันจะเชื่อลุงหงอกอย่างเดียวเงี้ยไม่เอา ลุงหงอกไม่ปรารถนาใครเชื่อ แต่ลุงหงอกต้องปรารถนาให้ตัวเองรู้จักตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้โอเคไหม
โอเค
นั่นเราต้องการตรงนี้มากๆที่สุดนะวันนี้
ค่ะ
สุดท้ายเลยก่อนจากกันครับผม ถามว่า
ค่ะ
ดีขึ้นโดยรวมทั้งหมดแล้วทั้งหูทั้งแรงต่างสารพัดร้อยแปดพันประการถามว่า ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์หายกี่เปอร์เซ็นต์จบข่าวเชิญครับ
ดีขึ้นรวมยอดทั้งหมดก็ประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
หาซื้อได้ไหมนะ
ไม่ไม่ได้ได้พูดปด ซื้อไม่ได้ก็ไม่เจอตรงหงอกเราทำไม่ได้
ท่านที่อยู่หน้าจอ
ต้องไป
อพอครับ ท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับ
ค่ะ
ฟังปุ๊บเอาสิบหารนะฮะอย่าไปเชื่อเขาเพราะว่าเขาไม่ใช่เราโอเคไหมครับ
ค่ะ
จนกว่าจะเจอกันถ้าท่านเจอกันหน้าจอเดี๋ยวนี้หรือว่ามาเจอกันตรงๆมือนี้ยิ่งจะ feeling มันจะมากกว่านี้เยอะนี่คือ
ค่ะ
พี เอ็น จี for Healthcare โอเคไหมครับก็คือสิ่งที่อยากจะโปรดแจ้งเพื่อทราบพลังงานเสียงนั่นเองครับที่สุดแล้วที่ได้กันคือพลังงานของเสียงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค thank you very much นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
โอ้ ถามว่าโทรมาจากไหนครับผม
โทรมาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อเคยใช้บริการลุงไหมเนี่ย
ไม่เคยค่ะครั้งแรกนะคะ
มันเบอร์อะไรโทรมาเนี่ย
แต่ฟังบ่อยๆฟังบ่อยๆค่ะ
โอเคก็คงใช้ความสามารถในการติดตามเบอร์เนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
โอเคยินดีรับทราบครับ thank you very much ที่ใช้บริการกับลุงนะกานะคร
ขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสัดีค่ะค่ะ
บ ครับ จบครับ โอเคนั่นคือท่านที่อยู่หน้าจอที่รู้ครับอย่าลอยไปตามลุงนะครับผมต้องการต้องการให้เป็นตัวเองที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ เพราะสิ่งนี้มันเป็นของใหม่มากๆครับท่าน ลุงจะใช้คำพูดว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด มันก็แปลว่าองค์ความรู้เรื่องพวกนี้เรื่องสุขภาพเนี่ยศตวรรษที่ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปดมัน expire หรือไม่ หรือไม่นะ หรือมันใช้ต่อได้หรือเปล่า จะให้ลุงถามใครล่ะครับต้องถามตัวท่านเอง สำหรับลุงบอกว่าถามลุงนะ expire แน่นอนทางพุทธะเขาบอกว่ามีรูปเสื่อมรูปเห็นไหม นั่นแหละมันถึงตัวท็อปมันก็ลง นะรู้ไหม ถึงตัวท็อปก็สู่ nature เขาว่าเขาว่า มาถึงแต่ครับธรรมชาติ นะอันนี้มันเกินกว่าธรรมชาตินะ ทั่วๆไปกับธรรมชาติบำบัด อันนี้มันต้องเหนือกว่าธรรมชาติจึงจะใช้ว่ากำจัดได้โอ้ไหม กำจัดแปลว่าหักสองเป้นี่คนละเรื่องเลย อะไรรู้ไหมอยู่ตรงกลาง ด้านที่สามของเหรียญที่ตรงกลางใครเก็ตตรงนั้นล่ะ มุมที่สาม ขั้วที่สามของแม่เหล็กใครเก็ตตรงนั้นนะครับถ้าใครเก็ตต้องตามลุงทฤษฎีน้ำล้นแก้วนะจ๊ะใน YouTube มันมีอ่า ทฤษฎีน้ำล้นแก้วจะรู้จริง แล้วโทษ
<laughs> ขอเบรกนิดนึง <laughs> นะครับเนี่ยครับอย่างวันที่สิบสี่เนี่ยจะครบจะครบหนึ่งปีของของการการเอ่อการ กำจัดนะฮะไม่ใช่รักษาโรคในช่องทาง Channel TikTok เนี่ยครับ
ครับครับ
เอ่อคนที่เข้ามาอะไรเนี่ยครับมันมันทำให้ให้ลุงหงอกเห็นปัญหาอะไรในสังคมที่คนรุ่นใหม่ ที่เข้ามาปรึกษาลุงหงอกเผชิญอยู่ในตอนนี้บ้าง
อืมขออนุญาตนิดนึงครับเพราะว่าโซเชียลมีเดียนี่เป็นตัวที่ครอบงำ มนุษย์ทั้งโลกเลยนะครับทั้งโลกเลยครับท่าน โดยที่อย่างยิ่งมนุษย์ที่ยังไม่มีประสบการณ์ตรงเนี่ยมักจะไปตามสิ่งนี้โหลูดปื๊ดลูดปื๊ดเนี่ย แต่เวลาเขาอินเขาอินเขาก็อินไปเรื่อยอินจนทั้งลืมกินลืมนอน สุดท้ายเขาบอกว่าติดเกมนู่นนี่นั่นออกมาปุ๊บคนละอารมณ์เลยเนี่ยเห็นหน้าพ่อแม่คนละเรื่องเลยเป็นศัตรูไปเลย นะโอ้โหข่าวล่าสุดเอออย่าไป มันเป็นงี้มามากเด็กสิบสี่สิบหกอะไรกันนักกันหนามันเกิดขึ้นมาขนาดนี้แล้วถามว่ามันโทษใคร ถ้าถามลุงนะ โทษสิ่งที่อยู่เกิดมาของอยู่เอง ทุกข์แล้วเกิดมาเป็นทุกข์ งั้นสมุทัยเกิดโทษบิดรมารดาของเจ้าทั้งคู่นั่นแหละ สมุทัย อ้าวจนกระทั่งอยู่จะเข้าใจโดยส่วนตัวคือนิโรธอ๋อหยุดทุกข์ตรงนี้เออ มันก็เป็นที่หมายอันหนึ่งฮะให้ค้นหาตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองการสิ่งที่มันเกิดขึ้นในมุมที่ลุงมองแต่สำหรับลุงมันได้เนาะแต่คนอื่นสิครับมันก็ไหลมันก็ลอยไปหมดเลยเพราะฉะนั้นความเข้าใจ กับบทบาทลีลาของการเกิดเป็นมนุษย์ตั้งแต่เริ่มเกิดถึงนาทีนี้ลุงว่าลุงเข้าใจทุกสเต็ป เมื่อเข้าใจแล้วถามไงจะมาเบรกคนรุ่นลูกหลานตรงไหน ลุงก็ใช้ความสามารถส่วนตัวของลุงเนี่ยมาเบรก ชวนคุยชวนคุย ผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะ ขอบคุณใครง่ายๆ เพราะว่าผมถือว่า เราคือผู้ให้ ไปขอบคุณผู้รับเหรอ มันก็ได้นะ น้อมลงได้แต่เอาเถอะมันขอบคุณในทีขอบคุณที่เขาเข้าใจเรานี่ ผมกลับไปขอบคุณคนที่เขาเข้าใจ เพราะผมจะรู้เรื่องพวกนี้ ไม่ออกปาก โอเคเมื่อเวลาเข้าใจเด็กในแต่นั้นแล้วค่อยๆ adapt apply เข้าไป ภาษาที่เขาใช้กันโอ้โหภาษาต้องใช้แปลด้วยครับท่าน ต้องมาศึกษาภาษาเด็กๆด้วยเหมือนกัน พอดี ลุงงอกกับคณะทีมงานเขามีหลายรุ่น เขาก็แจกกันแจกมาแล้วก็จับความเอาทีละน้อยสองน้อยกันไปก็ได้สิ่งเหล่านี้นะมันเป็น point of view ก็มาจำแนกให้กับคนรุ่นหลังได้กรุณาพิจารณาตามอย่าเชื่อลุงทั้งหมดลุงอย่าเชื่อลุง เนี่ยลุงว่าลุงเด่นตรงที่อย่าเชื่อลุงฟังปุ๊บเอาสองหารเสมอครับท่าน ผมว่าลุงได้แนวของพุทธ กรรมสูตรสิบข้อนำมาเป็นบรรทัดฐานในการที่จะนำเสนอ นะครับมันก็คิดว่ามันก็เติบโตมาเรื่อยๆเมื่อครบวันที่สิบสี่เมษายนเนาะ มันก็หนึ่งปี